คำนี้ครับพี่น้อง เมนูง่ายๆแต่ก็แซ่บครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขนสวัสดีครับทุกคนอ่ะ พอกันย่ำคำย่ำแรงครับ ตามสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ครับวันนี้ มาครับนี่ครับ เป็น โบโลน่านะครับพี่น้องนี่ก็เวียบมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ หาซื้อได้ใน เซเว่นนะครับพี่น้อง อืม หรือบอกพี่น้องครับวันนี้มาพาไปเห็นอย่าง วันนี้จะพามายำแซ่บครับ ยำแช่บโบโลน่าเป็นเมนู กับแกล้มครับวันนี้นำเสนอพี่น้องนำเสนอ ทุกคนเบิ่งเป็นเมนูกับแกล้มครับมา วัตถุดิบกะ นี่ครับโบโลน่านะครับ เรียบเรียบร้อยแต่ก็มี ขึ้นฉ่ายผักชีครับ หอมใหญ่แล้วก็มีแครอทอีกนิดหน่อยครับ มา แล้วก็ ที่ขาดบ่ได้ครับ นี่ครับน้ำราดน้ำยำของเรานะครับรสเด็ด วันนี้ดีจัดเองครับ นะครับพี่น้องตำน้ำจิ้มรสแซ่บครับ น้ำยำ เดี๋ยวตำพริกกระเทียมนะครับรากผักชีเห็ดน้ำยำ รสแซ่บนะครับพี่น้องไปครับ มาเลยครับพี่น้อง จัดกันเลย ขั้นใดก็ เอาโบโลน่ามาเลยนะครับ <coughs> มา ใส่กันไก่ตัดเลยครับพี่น้อง ตัดเป็นสามส่วนนะครับแล้วก็ เป็นเมนูกับแกล้มนะครับ แล้วก็ ต่อมาครับพี่น้อง แครอทนะครับ เอาไปเลย ต่อไปนะครับ <coughs> หอมหัวใหญ่นะครับใส่เลยครับพี่น้อง หั่นเลยครับ แต่จะมาปกติ ตัดครึ่งนะครับตัดครึ่ง แล้วก็ หั่น กินผักดีกับสุขภาพครับพี่น้อง ผักนี่เดี๋ยวจะพูดมากนะครับใส่หลายใส่หน่อย ต้นหอมครับ ต้นหอมชี แซมวันดีๆใส่กันไก่เลยนะครับ ใส่ลงไป วันนี้ไม่เห็นสุพีสุรองเมืองแบบ สดๆเลยนะครับ นี่ ต้นขึ้นช่ายนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวจะมาด้วยกันครับใส่หลายใส่หน่อยตามสบายเลยครับ ไป สับสับสับเลยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ มา แล้วก็ราดน้ำยำเลยนะครับพี่น้องนี่ น้ำยำที่เขาเฮ็ดมานะครับ รส <coughs> ชาติก็แล้วแต่ ฝีมือไผฝีมือมันครับสไตล์ของแซมพ่อบ้านอินดี้อยู่ก็ เปรี้ยวหวานเข้มเผ็ดอ่านี่ครับใส่ไปประมาณนี้ แล้วก็มา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับพี่น้อง อือหือ นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวตักใส่จานเสิร์ฟได้ทันทีครับพี่น้องมา นี่ครับพี่น้อง หน้าตาสวยๆนะครับเมนูกับแกล้มครับผมพี่น้องนะครับ ยำเนี่ยครับยำแฮมนะครับอืม อ๋อหอมเลยทีเดียวเชียวพี่น้องมา กะ ที่ขาดไม่ได้นะครับเย็นๆแบบนี้เมนูกับแกล้มก็ต้องมีน้ำเก๊กฮวยครับหนึ่งแก้ว เป็กครับ มาพี่น้อง มานั่ง กินแซ่บกับแซ่บประมาณนี้ดีครับบรรยากาศกะนี่มื้อแลงครับ อยู่ในสวนหน้าบ้าน จิบน้ำเจ๊กฮวยแล้วก็มี นี่ครับเมนูกับแกล้มครับ ยำครับผมพี่น้อง นี่นะครับในถ้วยที่เขายำกันยังมีนะครับในซ้ำ มามากินกันเลย ช้อนมา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องสุขุทุกคนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผม ใน YouTube เป็นกำลังใจให้แซมพวันดีๆนะครับน้องไป มาซิมแซ่บๆน้ำกันเลยครับพี่น้อง ยำโบโลน่าครับผม เป็นเมนูกับแกล้มพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันครับ ช่วงหกโมงแลง ค่ำๆเขาจะค้นหัวเขาสวนแล้วครับพี่น้อง เมนูกับแกล้มสู่พี่สู่น้องเบิ่ง แบบง่ายๆ บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับสวนหน้าบ้าน ก็จะออก ใกล้มืดแล้วครับก็หกโมงกว่า นี่ครับพี่น้อง เป็นอีกหนึ่ง เมนูง่ายๆครับ ของแซมพ่อบ้านอินดี้ ทุกคนสามารถเฮ็ดได้นะครับพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ รับรองว่า แซ่บแน่นอน อื้อหือ นี่ครับคำยังไงครับ อื้อหือ อื้อหือ พี่น้อง มาเทลงไปอีก แซ่บครับ แซ่บจนหยุดกินไม่ได้ มาพี่น้อง แบบใส่จานนี้ใส่จานแบบน้อยๆนะหักตากครับพี่น้อง อืม นั่งคนเดียวชิวๆยามแลง สุดยอดครับ อื้อหือ ครับพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้แซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ กดกระดิ่งให้พร้อม จะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้อง คำนี้ครับพี่น้อง เมนูง่ายๆแต่ก็แซ่บครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับ ว่าจะเป็นเมนูอย่างแบบง่ายๆสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ กดติดตามไว้นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ